สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการป้องกันไม่ให้บัญชีไลน์ของเราถูกแฮ็กจากกลุ่มมิจฉาชีพหรือกลุ่มคนที่ไม่หวังดี ให้เพื่อนๆเปิดแอป Line แตะไปที่การตั้งค่าไอคอนฟันเฟือง เลือกเมนูบัญชี จากนั้นให้กดปิดอนุญาตให้เข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์อื่น ซึ่งถ้าตัวเราเองต้องการใช้งาน LINE บนอุปกรณ์เครื่องอื่น ก็ให้มาเปิดอนุญาตการเข้าสู่ระบบตรงนี้ใหม่นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ใช้งานให้กดปิดไว้ ต่อไปให้เราเปิดสวิตช์การตรวจสอบยืนยัน 2 ชั้นไว้ เวลาที่มีคนจะแฮ็กบัญชีเข้าใช้งาน LINE ของเราจากที่อื่น หรืออุปกรณ์อื่น ก็จำเป็นจะต้องใส่รหัสยืนยันที่ทาง LINE ส่งมา ซึ่งรหัสยืนยันนี้ก็จะมีแค่เราเท่านั้นที่รู้ 2 วิธีนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้บัญชี LINE ของเราถูกแฮ็กหรือเข้าระบบซ้อนจากต่างที่หรือต่างประเทศ และที่สำคัญเราจะต้องตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ อีเมล และรหัสผ่านให้เป็นข้อมูลปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ ข้อมูลไหนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว อย่าลืมมาอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับ